อะไรคือสิ่งที่คนเก่าของคุณเขารู้สึกเสียดายนะ ขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้กันก่อนนะคะ เป็นอย่างไรกัน หากพลังงานตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลย จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์มองเห็นถึงคนที่มีคนเอาแต่ใจนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนคบกันมาเป็นเวลานาน คบกันมาเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็มีปัญหา มีประเด็น เวลาทะเลาะ กัน มีปัญหากัน อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่แบบมีการเดินหนี ไม่อยากคุย ไม่อยากเคลียร์ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องเคลียร์กันเลย แต่เขากลับหนีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วมันทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมในความสัมพันธ์นี้ฉัน take action อยู่ฝ่ายเดียว ทำไมมันเป็นฉันคนเดียวที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้อะไรประมาณนี้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้แบบมาเยอะมากๆ แล้วคุณ support เขาแบบเยอะมากๆนะคะ มันก็ทำให้คุณนอยอยู่เหมือนกันเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรแบบถึงเวลาที่เราจะต้องคุยเขากลับไม่คุย ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์กัน แล้วก็ตกลงกันจริงๆ เขากลับเดินหนี แล้วก็ให้เหตุผลที่แบบต้องการอยู่กับตัวเอง ต้องการทบทวนตัวเอง ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบอะไร แทนที่มันจะต้องคุยกันเนาะ มันจะต้องเคลียร์กัน แต่ทำไมถึงมาให้เหตุผลว่าต้องการมีเวลาเป็นส่วนตัว หรือต้องการอยู่กับตัวเอง ต้องการทบทวนความสัมพันธ์นู่นนี่นั่น มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้ไปกันต่อ หรือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวหรือความสัมพันธ์ของเรามันจบลงอะค่ะ แล้วไหนขอดูหน่อยว่าอะไรคือสิ่งที่เขาคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกเสียดายคะในตัวคุณเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เขารู้สึกเสียดาย อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียดายนะ การ support การช่วยเหลือจากคุณ บางครั้งคุณแก้ไขปัญหาให้เขาด้วย คือมันเป็นปัญหาของเขา คุณยื่นมือเข้าไปแก้ไขปัญหาของเขาด้วยตัวของคุณเองด้วยซ้ำที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แฟร์มากๆ หมายถึงว่าในมุมของเขาอะค่ะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เอาเปรียบเขาเลย <laughs> เขาอาจจะเปรียบเทียบกับตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่สามารถจัดการหรือแก้ไขปัญหา แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้เขาได้ดีมากๆ แล้วก็ที่ผ่านมาคุณจัดการหลายๆอย่างให้เขาหมดเลย พอมีการแยกย้ายกันไป พอมีการจบกันไปเนี่ย บางครั้งอ่ะเขาแอบนึกถึงคุณเหมือนกันนะ บางครั้งสิ่งที่เขามีปัญหาหรือว่าการที่เขากำลังเจอปัญหาอยู่ มันทำให้เขานึกถึงคุณ แล้วก็มันทำให้เขารู้สึกว่าทักไปดีหรือเปล่านะ ไปทักไปขอความช่วยเหลือดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความคิดเหล่านี้เหมือนกัน แล้วก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เขารู้สึกเสียดายคือ ความเอาอกเอาใจของคุณ การที่คุณเป็นคนที่ดูแลเขาอะเป็นคนที่ support เขาทั้งในเรื่องของความรู้สึกทั้งในเรื่องของเงินเงินทองทองทั้งในเรื่องของ support เกี่ยวกับการแก้ปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง การที่มันมีคุณอยู่อะมันทำให้เขารู้สึกอุ่นใจมาก ๆ แต่พอคุณ ไม่อยู่แล้ว ไอในช่วงแรกๆอะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะในช่วงแรกๆก็อาจจะชิลในช่วงแรกๆก็อาจจะเออก็ สบายตัวดีนะ ไม่ได้มีเรื่องปวดหัวหรือว่าไม่ได้มีใครมาบังคับอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าใจใช่ไหมคะเออแต่พอระยะเวลาผ่านไปอะมันกลับทำให้เขารู้สึกว่า เออมันโดดเดี่ยวเนาะปัญหานี้จะแก้ยังไงอะเอายังไงต่อดีอะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วจะต้องทำยังไงต่อ คือคิดเยอะมากๆ แล้วก็บางครั้งคิดจนปวดหัวก็หาคำตอบไม่ได้ ก็หาทางออกกับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ได้อะไรประมาณนี้ สิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่คุณอาจจะทำให้เขาเคยตัวก็ได้ค่ะ ที่ผ่านมาคุณทำแทนเขาหมดเลย คุณทำให้เขาหมดเลย มันก็เลยเป็นนิสัยเนาะมันก็เลยอาจจะติดเป็นนิสัย ความเคยตัวของเขา การที่อยู่ๆวันหนึ่งไม่มีคุณแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เสียดายเหมือนกัน เสียดายความสัมพันธ์ เสียดายกับการที่ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสะดวกสบายหลาย ๆ อย่างก็ หายไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้